สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องแหมแล้วเนาะเจ้าเนาะ ในช่อง kakwaa กล้วยไทย <laughs> บ่ได้อัดคลิปมาหลายวันอะ มันอะหยังก็ มันเมาหัว <laughs> มันเมาหัว เมาหัวทั้งก๋านทั้งงาน ทั้งเมาหัวทั้งว่าเริ่มหายไข้ ทีนี้ก็ดูข่าวลุงพลก็ดูทุกวันทุกวันนะเจ้าเนาะ แต่ว่ามันตวยเปิ้นบ่ตัน <laughs> เพราะเฮาจะเอามาต่อยอดข่าวนี่ ข่าวหน้ามาแหมแล้ว เอ้ย บ่าเดี่ยวนี้มีข่าววุ่นวะวุ่นวายคน วันนี้ป้าแต๋นไปทำบุญตี้วัด วัดหยังนะ วัดหลวงปู่กบ <laughs> วัดหยังบ่ฮู้ แต่เป๋นของหลวงปู่กบ วัดนั่นน่ะเป๋นวัดหลวงปู่กบ เปิ้นว่าจะนี่เนาะ เออ เปิ้นก็อันนี้ดีเนาะ เปิ้นอะหยังก็ต้อนรับดี ลุงพลป้าแต๋นนี่ เปิ้น คนฮ้องว่าเป๋นดวงของเปิ้นเนาะ ดวงของเปิ้น ดวงของเปิ้นดี ใหม่ๆ อาจจะโดนนั่นโดนนี่ โดนท่าน โดนหยังก็ โดนหมาย โดนใส่ร้าย โดนเรื่องตี้บ่ดีบ่ดีล่ะ นี่คนฮ้องว่าพระเอกอะ ใหม่ๆ มันก็ลำบากหน่อย <laughs> พระเอกพล ใหม่ๆ ก็ลำบากหน่อย เดี๋ยวคนนั้น คนนั้นนั้นว่า คนนี้ว่า คนนั้นด่า คนนี้ด่า พอมาใก้ๆ จะต๋อนสุดท้ายมาหา ชีวิตก็เริ่มดีเลยเนาะ บัดนี้ วันนี้ไปทำบุญ อย่าหันหลวงปู่กบเปิ้นเอาอันอะหยังก็ผลไม้ ชาวบ้านก็เอาผลไม้ โอ้ เปิ้นต้อนรับดีเนาะ ตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่ลุงพลตี้เปิ้นเริ่มอะหยังเปิ้นฮ้องว่า เริ่มมีชื่อเสียง เพราะว่าเรื่องหลายอย่างไอ้ตะนา เวลาไปตี้ไหนนี่ยูทูบเบอร์ก็ตวยคน เวลาไปตี้ไหนก็มีแต่คนต้อนรับจ๋นเถิงวันเนี้ย เวลาผ่านมา 2 ปี๋อะ ไปตี้ไหนลูก คนก็ตึงต้อนรับอยู่ดีอะ จะไปตี้ไหน จะไปป่าช้ากา จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตกา จะไปตี้เจริญ หรือจะไปตี้กันดาร มันก็ตึงมีคนต้อนรับอยู่ดีอะเนาะ อัน แต่มีอยู่คนนึ่งแหละ ด่าบ่แล้วบ่หาย <laughs> ด่าบ่แล้วบ่หาย ภาษาเหนือเปิ้นฮ้องว่าด่าบ่แล้วบ่หายเนาะ ด่าอยู่หั้นเนาะ โอ้ย สงสัยจะเกิดต๋อนเดือนมืด <laughs> สงสัยจะเกิดต๋อนเดือนมืด มันถึงได้ด่า ได้ด่าดี ชอบด่าคนเนาะ สงสัยเก็บกดเนี่ย ป้าน้องว่า <laughs> สงสัยมันจะเก็บกด <laughs> เขาฮ้องว่าหยัง บ่าเดี่ยวใส่จื้อใหม่แล้วเนี่ย ไอ้เป้ง <laughs> ไอ้เป้ง ใส่จื้อไอ้เป้งหำแล้ว อะเด้ย สงสัยจะเก็บกด เกิดเดือนมืด เออ เกิดเดือนมืดจิตใจก็เลยดำมืดไปด้วยกัน มันก็เคล็ดอะเนาะด่าได้ด่าดีบ่ฮู้จักกายก็ว่าจะได้ อันเรื่องคดีเฮาบ่ต้องไปอู้กับเปิ้น <laughs> เฮาบ่ฮู้เรื่องกับเปิ้นคดีแล้วแต่ทนายความแล้วแต่คนอื่นน่ะเนาะคนที่เก่งๆเดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์มันก็เก่งๆทั้งนั้นเนาะ ยูทูบเบอร์ที่ตัวลุงพล โอ้ยเปิ้นเก่งโอ้ ไอ้มีหน้าที่ขุดก็ขุดมีหน้าที่วิเคราะห์ก็วิเคราะห์มีหน้าที่ฟาดก็ฟาดเปิ้นมีหน้าที่ของไผของมันนะเปิ้นมายุ่งเกี่ยวกันเนาะอย่างป้าน้องก็ดูแต่เปิ้นนั่นแหละเปิ้นว่าจะได้เฮาก็ว่าจะนั่น <laughs> เฮาจะขุดเฮาก็ขุดบ่จาง จะฟาดก็ฟาดบ่จาง อู้ไปอู้มาก็ ถ้าอู้ไปอู้มาเรื่องลุงพลป้าแตน เรื่องคดีเรื่องชีวิตเปิ้นเนาะ อันอย่างก็เปิ้นว่า เสียดายแทน บ้านกกอก เนาะเสียดายเนาะแต่ก่อนนี่ของดีอยู่ที่บ้านเฮาเองน่ะ ข่าวลุงพลนี่มันดังไปทั่วโลกแล้วของดีก็อยู่บ้านเฮาเป็นแหล่งมัดอย่างก็แลนด์มัก ที่ดีที่ท่องเที่ยวมีหลายที่ท่องเที่ยวก็มีหลายไอ้เนี่ยเวลาคนฮู้จักข่าวลุงพลคนก็จะได้ไปท่องเที่ยวในจังหวัดเฮาเนาะพญานาคก็อยู่จังหวัดเฮาท่องเที่ยวที่อื่นเพียงแต่ว่าเฮา พัฒนาล่ะเพียงแต่ว่าเฮาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่อื่นมาควบคู่กับพญานาคของลุงพลเนาะมิสตีมันต้องคนมันต้องมาแอวอยู่แล้วแหละเพราะคนรู้จักข่าวนี่มันทั่วโลกอยู่แล้วอันนี้มาเอาเปิ้นเนาะ ไล่เปิ้นมาเอาเปิ้นแล้วบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นย้ายไปอยู่ มุกดาหารเอ้ยมาอยู่มุกดาหารอยู่ไล่ย้ายไปอยู่สกลนคร ย้ายไปอยู่สกลนครพร้อมเดียวนี่ ไปอยู่ในที่ทุรกันดารน้ำบ่มีไฟบ่มีบัดเดียวนี่พอเหรอน้ำก็เข้าแล้วไฟก็เข้าแล้ว ถนนหนทางก็นี่พญานาคอย่างก็ย้ายไปแล้วพอเต้นนาบ่เกินปีอันนี้เดือนอย่างเดือน6เนาะบ่เกินปีนี้แหละแน่นอนอยู่แล้วคนเต็ม เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เลยแหละ ที่ท่องเที่ยวที่ดังพอเดิมมันจะ พญานาคลุงพลนี่นะที่ท่องเที่ยวของเปิ้นนี่ มันต้องดังควบคู่กับอันคำชะโนด คำชะโนดเปิ้นไปขอโชคขอลาภขออย่างแบบนี้แหละเนาะเป็นที่อย่างก็ เป็นที่ เป็นฮ้องว่าคำชะโนดนี่เป็นที่ที่เปิ้นไปขอโชคขอลาภที่เปิ้นไปแอ่ว เปิ้นคนที่พัฒนาล่ะแล้วบัดเดียวที่ของลุงพลนี่สักวันมันก็ต้องพัฒนาเหมือนคำชะโนดนั่นเนาะป้าน้องเชื่อว่าคนต้องนักแน่นอนอยู่แล้วคนต้องไปแอ่วแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ขนาดบัดเดียวเนี่ยแน่ พญานาค ยังบ่แล้วเตี่ย ยังบ่ได้ประกอบเตี่ย สีก็ยังบ่ได้ใส่เตี่ยน้ำก็ยังใจน้ำบ่อบาดาลไฟก็ยังว่าใจไฟโซลาร์เซลล์อยู่แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเปิ้นก็จะเข้าแล้วเพราะเปิ้นไปขอเรียบร้อยแล้วเองน่ะเนาะคนยังไปแอวกันลึกๆบัดเดียวนี่เนี่ย คนฮ้องว่าอย่างก็ม่วนคนม่วนกันเพราะ คนเจ้าบ้านก็ม่วนคน สกลนครเปิ้นก็ยินดีต้อนรับลุงพล คนเจ้าบ้านอะอย่างเปิ้นก็ยินดีต้อนรับคน ราชการงานราชการเป็นน้ำเป็นไฟเป็นถนนเป็นอะไรอย่างแต่ละคนมีแต่ความคือความช่วยเหลืออีแต่น่ะเนาะคือความช่วยเหลือเนี่ยนั่นเนี่ยนี่เนี่ยหลายอย่าง เฮาขอสมมุติว่าเฮาไปขออย่างนี้ผ่านฉลุยเพราะว่าหมายความว่าเปิ้นช่วยเหลือเฮาแล้วล่ะถ้าว่าเปิ้นผ่านนั่นเพียงแต่ว่าเฮาลงมือเฮาลงมือขอเฮาลงมือทำนี่นะมีแต่คนสนับสนุนเสียดายแทนไอ้มุกดาหารเสียดายแทนกกอก เสียดายแทนแต่ เพราะว่าของอยู่ที่ก็เฮาแล้วเกิดที่เฮาแล้วเฮาบ่รักษาเฮาบ่เอา คนที่บ่เอาได้บ่ไม่กี่คนมี 2-3 คนแค่นั้นแหละ ส่วนมากแล้วเปิ้นเอากันทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันก็แป้แหละ เปิ้นแป้ หมายความว่าเขาฟ้องจนเอาชนะจนลุงพลได้ง่ายนะแล้วมาเดี๋ยวเปิ้นย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วโอ้ เสียดาย สงสัยจะภาษาเหนือเปิ้นฮ้องอย่างกินแหนง กินแหนงคนกกอกหรือว่าคนมุกดาหารเนี่ยเปิ้นสงสัยจะกินแหนงเนาะถ้าเฮาของเฮาอยู่ที่บ้านเฮาแล้วเฮาควรจะพัฒนาเนาะพัฒนาต่อยอด ถ้าเราพญานาคลุงพลมันดังแล้วเดี๋ยวอันสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่นเนี่ยเฮาก็พัฒนาต่อไปแล้วเนาะพัฒนาไปเรื่อยๆเอาจนดังควบคู่ไปด้วยกันนะเนาะมาเดี๋ยวมีอะ มาเดี๋ยวนี่มันเป็นอย่างไรยังว่ามันใหม่อยู่เปิ้นกำลังย้ายมันยังใหม่อยู่รอเถอะนะบ่เกินปีนี้เงียบ จะมีอะไรอย่างสักอย่างจะมีคน ถ้าว่าป้าแตนเปิ้นจะไปทำอะไรอย่างก็ทำ ปูปริเจตจำลองอะไรอย่างไว้ที่บ้านเปิ้นนะ มันจะทำจำลองจะได้มันก็ถึงเทียบเท่าของจริงมาได้เนาะคนบ่ไปพอแหละจำลองนะคนจะไปพอของจริงมากกว่า เสียดายเนี่ยถ้าเป็นป้าน้องว่าเสียดาย แหล่งท่องเที่ยวดีๆ มาเอา บ่เอา <laughs> คนตี้บ่เอาเนี่ยบ่กี่คน ไอ้คนเอานั้นหลาย แต่ว่าเนี่ย ถ้ามันมีคนร้องเรียนเหียคนนึ่งก็นี่เนาะ ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลายนะเจ้าเนาะ ป้าน้องมาอู้แค่เนี้ย หายไข้หายเหนื่อย หายม่วน หายเมาหัวหยัง แล้วก็มาอู้เรื่องลุงพล เดี๋ยวเฮามาอู้กั๋นแหมใหม่เนาะเจ้าเนาะ สวัสดีเจ้า ขอบคุณเจ้า